น้องโดนอ้ายกอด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 โดนอ้ายกอดเมื่อคืนฟังลำเดือนคล้อยต่ำกลับจากฟังลำด้วยกันสองคน แวะนั่งทวนคำสัญญาที่ศาลาข้างทางรถยนต์ หากหลายยันไผมาปล้น ไอ้จึงกอดมัดจำคนด
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งในเครือ
ี
SCB รุ่งเรืองนะครับภายใต้การบริหารงานของคุณนครบำรุงไทยครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนแรงแล้วแรงมาตลอดนะครับผมแล้วก็มีการระบายน้ำที่ ไม่ทันท่วงทีเนื่องจากว่า ทางรัฐบาลหรือทางหน่วยราชการนะครับ ต้องค่อยๆระบายนะครับเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อการเสียหายอย่างรุนแรงนะครับของพื้นที่แต่ละพื้นที่ยังไงก็กราบเรียนนะครับขอความกรุณาพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านแล้วก็พี่น้องทั่วไทยนะครับให้เฝ้าระวังนะครับพื้นที่ของท่านเองนะครับยังไงเรามีลูกมีหลานก็เคลื่อนย้ายรวมทั้งเตรียมป้องกันโดยกระสอบทรายหรือต่างๆที่มันจะชะลอความแรงของน้ำได้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความปลอดภัยนะครับผม วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอนะครับ เป็นรถเขาเรียกว่ารถสาลี่นะครับหรือรถลากนะครับ เป็นพ่วงนะครับที่ติดตั้งกับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถไถนะครับ ยังไงก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่ว่าฉุกเฉินในช่วงที่น้ำท่วมนะครับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับในการขนย้ายสิ่งของนะครับ ผมก็ขอกราบฝากตัวนี้ไว้นะครับ ตัวนี้เราสนราคาไว้ไม่แพงนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เรา ผลิตมาแล้วก็เราจอดนะครับได้ระยะหนึ่งพอสมควรนะครับ ตัวนี้สนนราคาไว้ 27,000 บาทราคาต่อรองกันได้นะครับมาดูสินค้าก่อนเผื่อพี่น้องชาวเกษตรกร จะใช้นะครับจะใช้ในความจำเป็นในช่วงนี้นะครับก็ขอกราบเรียนไว้นะครับอะไรที่มันหนักแล้วทำให้มันเบาแรงได้เรื่องรุนแรงแล้วทำให้มันชะลอได้นะครับก็ขอให้เราเตรียมการไว้เพื่อความปลอดภัยของท่านและครอบครัวของท่านนะครับผมเราก็มาต่อที่กระบะติดคอกเลยนะครับผมตัวนี้เป็นกระบะติดคอกนะครับที่มีความใหญ่มากนะครับผมมีความยาวถึง3เมตรนะครับและมีความกว้างถึง1เมตร80เซนนะครับผม บรรจุสินค้าได้จำนวนมากแต่ตัวนี้เป็นแค่กระบะติดคอกนะครับแล้วก็มีหูรากจูงเรียบร้อยแต่สิ่งที่ไม่มีก็คือล้อครับผม อันนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับที่มีคุณภาพนะครับมีความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ เราก็เลยนำมาเสนอพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน สำหรับคนที่ขนส่งเคลื่อนย้ายและบรรทุกสินค้าที่เป็นจำนวนมากนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ตัวเนี้ย 10,000 บาทนี่ถือว่าถ้าเกิดว่าราคาเหล็กตอนนี้แล้วเนี่ย ทำได้ยากมากครับผม แต่ถ้าพี่น้องทุกท่านสนใจที่จะให้เราติดตั้งล้อนะครับ ติดตั้งเป็นแบบเพลาด้านกลางนะครับ เราก็ยินดีดูแลท่านนะครับ ถ้ายังไงก็ สนใจยังไงก็ติดต่อทางเรามานะครับ ผมจะให้เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ที่อยู่ไว้ตรงที่หัวข้อของเฟซหรือ YouTube นะครับ ติดตามผมได้ที่เก่งเกษตรซิ่งนะครับทาง YouTube นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ท่านข้องใจหรือไม่มีความรู้หรืออยากได้รับคำแนะนำไม่ว่าผมจะมีหรือไม่มีสินค้า ผมก็พร้อมที่จะหาข้อมูลมาดูแลท่าน แล้วก็ให้ท่านไปดูในแหล่งที่คุณภาพดีราคาย่อมเยานะครับผม ก็ขอฝากความปรารถนาดีของ SCB รุ่งเรือง และผมเก่งเกษตรซิ่งไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ วันนี้กราบลาด้วยความเคารพครับผม ขอบพระคุณมากครับ